เสื้อผ้าบอกชนชั้น เมื่อผ้าสารพัดสีกลายเป็นเรื่องการเมือง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต รายการที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ประวัติศาสตร์ไทย ในมุมที่อาจไม่เคยมีใครเล่า วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของเสื้อผ้า ที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องนุ่งห่ม แต่เคยเป็นเครื่องมือของอำนาจ ชนชั้น และแม้แต่สัญลักษณ์ทางการเมือง คุณรู้ไหมว่า ผ้าบางลาย สามัญชนไม่มีสิทธิ์ใช้ สีเสื้อบางสี ใส่แล้วอาจมีโทษถึงตาย หรือแค่การใส่ผ้าแบบผิดทาง อาจแปลว่า คุณกำลังลบหลู่เจ้านาย ทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงในอดีตที่เราอยากให้คุณได้รู้ พร้อมแล้วไปย้อนสยามด้วยกันค่ะ ลองจินตนาการถึงฉากในอดีต ชายหญิงเดินสวนกันกลางพระนคร ในสมัยอยุธยา แค่มองการแต่งกายก็รู้แล้วว่าใครเป็นเจ้านาย ใครเป็นขุนนาง และใครเป็นไพร่ ในสังคมไทยโบราณ เสื้อผ้าไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่ใช้ห่มปกปิดร่างกาย แต่มันคือเครื่องหมายแห่งฐานะที่มองเห็นได้ทันทีจากภายนอก ชนชั้นบน เสื้อที่ห่มด้วยอำนาจ ในราชสำนักหรือกลุ่มชนชั้นเจ้านาย การแต่งกายถือเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่เป็นการแสดงสถานะ ราชวงศ์ ขุนนาง หรือแม้แต่ศักดินาสูง จะต้องแต่งตัวตามตำแหน่งอย่างเคร่งครัด เสื้อผ้าของเจ้านายเหล่านี้มักมีลักษณะดังนี้ เหนือผ้า ใช้ผ้าไหม ผ้ายก ผ้าทอลายทองลายเงิน ซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศ เช่น อินเดีย จีน หรือชวา ลวดลาย ลายที่ใช้จะไม่ธรรมดา เช่นลายเครือเถา ลายดอกพิกุล ลายราชวัตร บางลายสงวนเฉพาะเจ้าฟ้า หรือเจ้านายชั้นสูงเท่านั้น การตัดเย็บ เสื้อแบบครุย หรือเครื่องต้นที่มีความวิจิตร ซ้อนทับหลายชั้น ประดับทองดิ้น หรือลูกไม้แพรอย่างดี เครื่องประกอบต้องมีเครื่องทรงประจำ เช่นสังวาล ธงกร หรือเข็มขัดเงิน ซึ่งบอกระดับศักดินาได้แม่นยำ ขุนนาง ข้าราชการ เสื้อแบบหน้าที่ ขุนนางในราชสำนักจะแต่งกายแตกต่างจากเจ้านายเพียงเล็กน้อย ส่วนใหญ่จะสวมเสื้อแขนยาว ผ้าโจงกระเบน และมักมีเครื่องแบบที่เรียกว่า เสื้อพระราชทาน หรือเสื้อราชปะแตน
โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา ในยุคต้นรัตนโกสินทร์ยังนิยมผ้าขาวม้า หรือผ้าคาดเอวที่มีลวดลายตามจังหวัด เช่น ลายสี่เหลี่ยม ลายขอ หรือผ้าสลับสี แต่ก็มีข้อกำหนดว่า ขุนนางบางตำแหน่งห้ามใช้ผ้าแบบเดียวกับสามัญชน ชนชั้นล่างสามัญชน เสื้อคือผ้าธรรมดา หันมาดูฝั่งสามัญชน คนทั่วไป หรือที่เรียกว่าไพร่ เสื้อผ้าของพวกเขาเรียบง่าย และส่วนมากไม่มีเสื้อเลย ชาย มักนุ่งผ้าโจงกระเบน ใช้ผ้าเนื้อหยาบ หรือผ้าพื้น ไม่ใส่เสื้อ หรือใส่เพียงผ้าแถบ หรือผ้าพาดบ่า ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำงานกลางแจ้ง จึงไม่ต้องพิถีพิถันนัก หญิง นุ่งผ้าซิ่น ใช้ผ้าฝ้ายหรือผ้าทอท้องถิ่น ไม่มีลวดลายหรูหรา ห่มผ้าคลุมไหล่ หรือใช้สไบที่ไม่มีลายทอง ห้ามผ้ายกดอก ข้อห้ามสำคัญ ห้ามสามัญชนใช้ผ้าลายอย่าง ผ้ายกลายหรือลายพิเศษ หากฝ่าฝืนอาจถูกจับ ปรับ หรือลงโทษตามธรรมเนียม เสื้อผ้า แผนที่ของสังคม เสื้อผ้าในอดีตจึงไม่ใช่แค่แฟชั่น แต่คือแผนที่ของสังคมไทย ใครใส่ผ้าแบบไหน บอกได้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนในโครงสร้างอำนาจ แม้จะเป็นคนร่ำรวย แต่หากไม่ใช่ขุนนาง ก็ไม่มีสิทธิ์ใส่ลายต้องห้าม และหากเป็นคนในวังที่แต่งตัวเกินหน้าเจ้านาย ก็อาจถือว่าเป็นการลบหลู่ มีกรณีบันทึกว่า แม่หญิงในวังที่แต่งตัวฟุ้งเฟ้อเกินพระสนม ถูกเรียกไปตักเตือนโดยตรง บันทึกจากต่างชาติ นักเดินทางชาวยุโรป เช่น ไซมอน เดลาลูแบร์ และจอห์น คราวฟอร์ด ที่เดินทางมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา และต้นรัตนโกสินทร์ ต่างบันทึกว่า ในดินแดนสยาม คนชนชั้นสูงจะสวมผ้าไหมหรูหรา แต่สามัญชนกลับเปลือยท่อนบน หรือห่มผ้าเพียงผืนเดียว และนั่นคือสิ่งที่ตอกย้ำว่า เสื้อผ้าในอดีต คือเครื่องชี้วัดชนชั้นทางสังคม ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ผ้าต้องห้าม ของสูงที่แตะไม่ได้ เสื้อผ้าอาจบอกชนชั้น แต่ผ้าบางลาย กลับเป็นของต้องห้าม ที่แม้แต่ขุนนางบางคนยังไม่มีสิทธิ์ใช้ ในอดีตของไทย ไม่ใช่ทุกผืนผ้าที่ใครอยากใช้ก็ใช้ได้ บางลวดลาย บางสี หรือบางเนื้อผ้า
ถูกสงวนไว้เฉพาะเบื้องสูง ใครแตะต้องหรือใส่ผิดที่ผิดเวลา อาจเท่ากับลบหลู่หรือละเมิดพระราชอำนาจ ผ้าต้องห้ามคืออะไร ผ้าต้องห้ามหมายถึง ผ้าที่ถูกกำหนดว่ามีสิทธิ์ใช้อยู่ในวงจำกัด โดยอาจเป็นเพราะลวดลาย สี เนื้อผ้า หรือแม้แต่รูปแบบการตัดเย็บ ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทหรือค่านิยม แต่บางกรณีถูกเขียนไว้ในกฎหมาย เช่น กฎหมายตราสามดวง ระเบียบวังหน้า วังหลวง บันทึกโบราณ เช่น จดหมายเหตุสมัยอยุธยา ตัวอย่างผ้าต้องห้ามในประวัติศาสตร์ 1. ผ้าลายอย่าง เป็นผ้าทอจากอินเดียที่มีลวดลายพิเศษ นิยมใช้ในหมู่ราชวงศ์และขุนนางชั้นสูง ลายผ้าลายอย่างบางลาย เช่น ลายเทพพนม หรือลายก้านแย่ง ใช้เฉพาะเจ้านายฝ่ายในหรือหม่อมเจ้าขึ้นไป เคยมีเหตุการณ์ว่า นางในที่ไม่ได้รับพระราชานุญาต ใช้ผ้าลายอย่างในพิธีจนต้องถูกปลดจากตำแหน่ง 2. ผ้ายกดอก ผ้ายกลาย ผ้าทอทอง เป็นผ้าเนื้อดีที่ทอด้วยไหม และดิ้นทองหรือเงิน ผ้าพวกนี้หรูหรามาก มักใช้ตัดเป็นห่มสบายหรือผ้าซิ่นในพิธีหลวง สตรีสามัญชนไม่มีสิทธิ์แตะ หากแต่งชุดแบบเจ้านายโดยไม่ได้รับอนุญาต จะถูกปรับว่าละเมิดพระเกียรติ 3. ผ้าลายเฉพาะเจ้านาย ผ้าบางลวดลายเช่น ลายสุพรรณหงส์หรือลายดารารัตน์มีข้อห้ามเด็ดขาดในการใช้โดยบุคคลภายนอกราชวงศ์ ผ้าทอลายประจำตัวเจ้านายยังถูกเก็บไว้ในวังเท่านั้น มีช่างทอประจำราชสำนักเท่านั้นที่มีสิทธิ์ทอ โทษของการละเมิด ในบางยุค การใส่ผ้าต้องห้ามไม่ใช่แค่ผิดธรรมเนียม แต่ผิดกฎหมาย หากสามัญชนหรือขุนนางระดับล่าง สวมใส่ผ้าชั้นสูงโดยไม่ได้รับอนุญาต โทษอาจถึงขั้น โบย หรือปลดจากยศ กรณีฝ่าฝืนในงานพระราชพิธีอาจมีผลถึงขั้น เนรเทศ หรือประณามต่อหน้าสาธารณะ ตัวอย่างที่พบบ่อยคือ ลูกสาวพ่อค้าที่ร่ำรวย แต่แต่งกายเกินฐานะ ถูกตำหนิในสังคม และบางรายถูกวางสั่งห้ามเข้าร่วมพิธีอีกต่อไป
จิตวิทยาของผ้า ทำไมต้องห้าม การห้ามใช้ผ้าหรูหราเป็นการสงวนอำนาจ เป็นการเน้นว่าความงามก็เป็นของสงวนสำหรับคนมีอำนาจ ผ้าบางผืนเชื่อว่าขลังเช่น ผ้าที่ใช้ในงานพระราชพิธี ผ้าที่เคยห่มพระพุทธรูป ผ้าที่ตัดเย็บจากเวลามงคลเท่านั้น
การที่สามัญชนมาใส่ผ้าชนิดเดียวกัน เท่ากับทำให้ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเสื่อม หลักฐานจากบันทึกเก่า พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา เคยกล่าวถึงผ้าชั้นสูง ที่ใช้เฉพาะพระสนมในวังหลวง ซึ่งมีลวดลายเฉพาะที่ช่างทอจำเป็นต้องสาบานว่าจะไม่เปิดเผย บันทึกของหมอบรัดเลย์ แพทย์มิชชันนารีในรัชกาลที่ 4 เคยกล่าวว่า ภรรยาเจ้าฟ้าหญิงท่านหนึ่ง ตักเตือนแม่หญิงสามัญที่สวมผ้าผืนเดียวกัน นางตกใจมากรีบเปลี่ยนทันที เพราะกลัวโทษจากในวัง เมื่อผ้าต้องห้ามกลายเป็นของแสดงตัวตน ต่อให้ร่ำรวย แต่ถ้าไม่มีศักดินา ก็ไม่มีสิทธิ์ใส่ คนรวยบางคนจึงพยายามซื้อยศ เพื่อให้มีสิทธิ์ใส่ผ้าเหล่านี้ได้อย่างเปิดเผย ส่วนหญิงสามัญชนที่แต่งตัวเลียนแบบเจ้านาย อาจถูกมองว่าไม่รู้ที่ต่ำที่สูง ความงามในอดีตจึงไม่ได้วัดจากรูปลักษณ์เพียงอย่างเดียว แต่ต้องเหมาะสมกับฐานะตามสายตาของสังคม ผ้าต้องห้ามในอดีตไม่ได้ห้ามเพราะผ้าผืนนั้นแพง แต่ห้ามเพราะมันเป็นเครื่องหมายของอำนาจ ผ้าแค่ผืนเดียวอาจทำให้คุณถูกชื่นชม หรืออาจทำให้คุณถูกลงโทษฐานหิมเกริมก็เป็นได้ สี การเมือง ความหมาย สีผ้าถูกกำหนดไว้ตามวันและตำแหน่ง เช่น วันอาทิตย์ สีแดง วันจันทร์ สีเหลือง วันอังคาร สีชมพู หรือสีแสด และอื่นๆ ตามคัมภีร์โหราศาสตร์ แต่บางยุคสีมีความหมายการเมืองด้วย ตัวอย่างเช่น ยุคต้นรัตนโกสินทร์ สีเหลืองทองย่อมเท่ากับสีของกษัตริย์ ใครใส่ผิดโดยไม่รู้หรือโดยเจตนาอาจโดนข้อหาลบหลู่ สีม่วงบางเฉดเคยถูกห้ามใช้ในวัง เพราะถือว่าเป็นสีของแม่เจ้าชั้นสูง สีผ้ายังใช้แสดงความไว้ทุกข์ เช่นผ้าขาวดำ หรือประกาศการขึ้นครองราชย์ด้วยผ้าสีเฉพาะในราชพิธี ผ้าทอ ผ้าซิ่น ลายที่เป็นเรื่อง ลายผ้าก็มีความหมายเช่นกัน เช่นผ้าลายนั้นไหล เป็นผ้าทอประณีต ใช้ในราชพิธี หรือลายราชวัตร เป็นผ้าหรูใช้เฉพาะหญิงชั้นสูง ผ้าไหมแพรวา
ผ้าโขมพัด ผ้าจก ลวดลายประจำถิ่น ล้วนถูกควบคุมการใช้ในบางยุค ในราชสำนัก บางลายห้ามสามัญชนใช้ เพราะเชื่อว่า ลายผ้ามีพลัง หรือความขลังที่ต้องรักษาไว้ มีบันทึกว่า สตรีบางคนที่นุ่งผ้าซิ่นลายของเจ้านาย ถูกประณาม หรือโดนกีดกันจากการเข้าสังคม กฎหมาย ธรรมเนียม ความเชื่อ สมัยรัชกาลที่1ถึง3มีการออกกฎหมายเกี่ยวกับเสื้อผ้า รวมถึงในกฎหมายตราสามดวง เช่น ห้ามใครนุ่งผ้าไหมในราชพิธี บ่าวรับใช้ต้องแต่งกายให้เห็นชัดว่าเป็นบ่าว สีของผ้าใช้จำแนกตำแหน่งในวัง เช่น เหลือง น้ำเงิน แดงเลือดหมู มีความเชื่อว่า เสื้อผ้าคือกรอบที่ทำให้ชนชั้นอยู่ในที่ของตน ถ้าสามัญชนแต่งกายหรูหรากว่าขุนนาง ถือว่าเป็นเรื่องเสียมารยาทอย่างยิ่ง เมื่อกาลเวลาเปลี่ยน หลังการปฏิรูปสมัยรัชกาลที่ 5 มีการยกเลิกธรรมเนียมแต่งกายบางอย่าง โดยเปิดกว้างให้ประชาชนแต่งกายตามยุคสมัย เสื้อราชปะแตนและเครื่องแบบข้าราชการ กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของอำนาจ ไม่ใช่ผ้าทอ ลาย หรือสีอย่างในอดีต ปัจจุบันแฟชั่นไทยกลายเป็นเรื่องของศิลปะ ไม่ได้ผูกติดกับชนชั้นเสมอไป แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เสื้อผ้ายังสะท้อนวัฒนธรรม อำนาจ และการเมืองอย่างแนบเนียน เช่น การใส่เสื้อไทยในวันสำคัญ การใส่เสื้อสีในม็อบ หรือการรณรงค์ให้ใช้ผ้าท้องถิ่น เสื้อผ้าไม่ใช่แค่สิ่งห่อหุ้มร่างกาย แต่คือภาษาของอำนาจและเครื่องหมายของสังคม ในอดีต ใครใส่ผ้าแบบไหนไม่ได้ขึ้นอยู่กับรสนิยม แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นใคร และมีสิทธิ์หรือไม่ หวังว่าเรื่องเล่าจากอดีตวันนี้จะทำให้คุณมองเสื้อผ้าไทยด้วยสายตาใหม่ และเข้าใจว่าแม้แต่ลวดลายเล็กๆ ก็อาจซ่อนประวัติศาสตร์ทั้งแผ่นดินไว้เบื้องหลัง พบกันใหม่ในตอนหน้า กับอีกหนึ่งเรื่องจริงจากอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ ขอบคุณที่รับฟังรายการ ย้อนสยาม สวัสดีค่ะ